สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันช่วงค่ำๆครับ ก็คือผมได้ไปดูการเปิดหัวคลิปที่สิโรจน์ คล้ามไพบูลย์เปิดไว้บอกว่าคนที่นายกทักษิณกลัวที่สุดคือใคร ผมเข้าไปดูแล้วผมก็อยากหัวเราะ การที่พูดแบบนี้การที่เอามาพาดหัวข้อเรื่องแบบนี้ครับ ซึ่งสิโรจน์ คล้ามไพบูลย์เองก็ไม่มีอะไรจะขายแล้วมั้ง ไม่มีอะไรจะทำแล้วมั้งนะครับ ก็เอาเรื่องรู้สึกว่าจะมายกยอปอปั้นนะครับ เห็นสนธิลิ้มทองกุลนี่เป็นพระเอกแล้ว ต้องทำความเข้าใจกับสิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ก่อนนะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนี่ครับ ไม่ได้กลัวหรอกกับสนธิลิ้มทองกุลนี่ครับสนธิลิ้มทองกุลนี่ครับ ไม่เคยชนะนายกทักษิณเลยครับ แพ้ตลอดครับ ต้องบอกแพ้ตลอด มีหนำซ้ำครับตอนนี้ครับ คนที่กลัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็คือสนธิลิ้มทองกุลนั่นแหละครับ บวกให้อีกหนึ่งก็คือสิโรจน์ คล้ามไพบูลย์ครับ อีกคนก็คือจตุพรพรหมพันธ์และลิ่วล้อของพันธมิตรหรือกปปส.แม้แต่ประวิตรจันทร์โอชานะครับ เอ้ยขออภัยครับ แม้แต่ประวิตรวงษ์สุวรรณเองนะครับ ก็ยังเกิดการพ่ายแพ้ครับ อย่างหมดรูป จนหาชิ้นดีไม่ได้เลยตอนนี้นะครับ นั่นหมายความว่าการพ่ายแพ้นี้เกิดขึ้นนะครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรผมเรียกเต็มยศเลยครับ ใครจะว่ายังไงไม่รู้นะครับ ไม่ได้กลัวพวกนี้เลยครับ ที่ท่านเดินลงพื้นที่พูดกับพี่น้องประชาชนครับอย่างสง่างาม ไม่ได้หลังค่อมหลังอ่อนนะครับ เพราะท่านรู้ว่าไอ้พวกนี้ครับ ไม่สามารถที่จะวัดรอยเท้าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้เลยครับ การขยับการก้าวเดินแต่ละครั้งครับก็อย่างที่เห็นกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก้าวเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยครับ ยังไม่เคยแพ้นะ หรือคุณสิโรจน์จะเถียงผมว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแพ้เหรอ กลัวพวกนี้เหรอครับ อำนาจพวกนี้ไม่สามารถที่จะไประคายเคือง แม้กระทั่งไปกระทบผิวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้เลยครับ เพราะเขาน่ะคือของแท้ กล้าตัดสินใจ กล้าทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับ นี่คือนิสัยใจคอของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ มันไม่เหมือนพวกแอบแฝง มันไม่เหมือนพวกที่ไปเกาะ ชายเสื้อชายกางเกงเขาหากินครับ ที่พูดอยู่ทุกวันนี้ จตุพรพูดเรื่องพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ทั้งที่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังพูดถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหากินกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอยู่ทุกวัน พูดทุกวัน รู้ว่าลืมชื่อครับ สิโรจน์ คล้ามไพบูลย์เองครับ มันก็เป็นลูกน้อง อดีตก็เคยเป็นลูกจ้าง ใน Voice TV ครับ ซึ่งก็เป็นเงินเป็นทองของเขานั่นแหละ เขาจ้างมาครับ ได้อยู่ได้กินมา ฝังตัวอยู่ใน Voice TV ครับ ตั้งนานครับ หลายคนที่ได้ยินชื่อได้ยินนามสกุลนี่เอ๊ะ ขนาดคนเสื้อแดงแท้ๆยังถามกันเลยบอกว่ามันผิดฝาผิดตัวหรือเปล่า เพราะว่านามสกุลนี้ มันอยู่คนละขั้วมันอยู่คนละข้างเลยครับ สุดท้ายครับ นิสัย และความคิดอุดมการณ์ต่างๆก็เห็นได้ชัดว่ามันเกิดขึ้นแล้วครับ เห็นไหมฮะ ผมถึงบอกว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่ได้กลัวสนธิลิ้มทองกุลเลยครับไม่ได้กลัวพันธมิตรครับ สิ่งที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็คืออำนาจของทหาร ที่มาโดยไม่ถูกต้อง ปฏิวัติรัฐประหารต่างหากแล้ว ที่ชนะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรพยายามที่จะฝังกลบพยายามที่จะ ลบชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ออกไปจากสารบบ แต่ว่าพี่น้องประชาชนกับ ชาวไร่ชาวนา คนรากหญ้าจริงๆครับ ไม่มีใครลืมพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้เลยครับ มีแต่พวกไม่สมใจ ไม่ได้ดังใจครับ คิดว่าตัวเองดีคิดว่าตัวเองเด่น แยกตัวครับแยกวง ไปเสนอพรรค อยากลงสสว่าตัวเองเป็นแกนนำ ตัวเองอยากลง ด้วยวิธีการของพรรคการเมืองครับเขาก็ต้องเลือกสสเก่าคนเก่า ที่เขามีฐานเสียงอยู่แล้วครับ แต่พวกนี้ นะครับ ถือดี อ้างว่าตัวเองมีมวลชน อ้างว่าตัวเองนี่ครับ มีเสียงสนับสนุนครับ พอไปลงจริงๆแล้วมันก็สู้สสเก่าไม่ได้ มันก็สู้คนที่เขาทำงานอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ครับ อย่างที่เห็นครับ นี่ไง คือเอาแต่ใจตัวเองครับจะเอาดีจะเอา ประโยชน์ใส่ตัวอย่างเดียวครับ ผมถึงบอกว่าผมเองนี่ครับมาวิพากษ์วิจารณ์นี่ผมไม่มีผลประโยชน์ตรงนี้ครับ หลายคน นะครับ ที่มีปากมีเสียงกับพรรคเพื่อไทยก็โกรธเขาเกลียดเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งลงเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเมืองท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเข้าสภาใหญ่ครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ไม่ได้ดังใจจะเอาใจตามใจตัวเองครับพอลงจริงๆแล้วมันก็สู้เขาไม่ได้ เพราะว่าคุณคิดน้อยไปไง คุณน่ะ มันเหมือนกบในกะลาคิดว่าตัวเองร้องดังคิดว่าตัวเองนี่ครับสุดยอดแล้ว พามวลชนมีคนสนับสนุนครับมีคนยกยอปอปั้นหน่อยนึกว่าตัวเองนี่เลิศเลอนึกว่าตัวเองนี่มีเสียงสนับสนุนเยอะแล้วพอที่จะเป็นสสพอที่จะเป็น นักการเมืองท้องถิ่นได้ครับแต่ปรากฏว่า พอเอาเข้าไปจริงๆครับ คุณไม่สามารถที่จะชนะ คุณไม่สามารถที่จะ มีคะแนนเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร แม้กระทั่งมีคะแนนเข้าไปในการเมืองท้องถิ่นด้วยซ้ำไปครับ ฉะนั้นแล้ว เราก็จะได้เห็นพวกนี้ครับ ออกมาต่อว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตร บอกกลัวโน่นกลัวนี่ครับ ผมว่าประสบการณ์ของแกนี่ครับ และชีวิตของแกนี่โชคโชนครับ ที่แกบอกว่าตกนรกแกก็ตกไปแล้ว นะครับ ห่างบ้านห่างเมืองมา20 ปีแกก็ห่างมาแล้วครับแกโดนทุกอย่างครับมันเป็นเรื่องจริงครับ โดนคนหลอกก็เยอะนะ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดนคนหลอกก็เยอะครับ พวกไหนล่ะหลอกครับก็พวกที่ คิดว่าตัวเองมีมวลชน นะ คิดว่าตัวเองพา ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอยู่ในกำมือของตัวเองได้ก็เยอะครับ เนี่ย พอพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับมาประเทศ รู้ว่าไอ้ตัวไหนที่มันโกหก ไอ้ตัวไหนมันตอแหลครับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรถึงได้ว่าไง นะฮะ ไอ้พวกเลี้ยงไม่เชื่อง พวกกินข้าว ในหม้อเขากลับจะมากัดเขาอีกประมาณนี้นะครับ ที่แกเปรียบเทียบนะมันถูกต้องครับ ถ้าไม่ถูกต้องก็คงไม่โกรธขนาดนั้นหรอกต้องบอกงั้นครับ นะฮะ ไปคิดดูดีๆสิครับ เวลาตัวเองอยากได้อะไรเนี่ยครับ แต่ก่อนนี่สภ.ได้ แต่ก่อนนี่โทรศัพท์กริ๊งนะครับ พูดคุยได้ นะฮะ พอหลังๆกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้ามาครับ เป็นฟืนเป็นไฟครับนะ เป็นฟืนเป็นไฟเพราะโกหกไม่ได้แล้วท่านเห็นความจริงแล้วครับนี่พวกนี้ครับ มันถึงอยู่ในสภาวะที่แบบว่าหลอกตัวเองอ่ะ ไม่ได้หลอกคนอื่นนะครับ หลอกตัวเองครับ พูดดำเป็นขาวพูดขาวเป็นดำอยู่เนี่ย พี่น้องเชื่อ พวกนี้อยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะตอนนี้ก็ถือว่าขาลงแล้วครับ นะ ข้างหนึ่งขาลงครับอีกข้างหนึ่งขาก่ายหน้าผากแล้วครับมันไปไม่ได้ครับ เพราะว่าวิธีการเพราะว่าการกระทำต่างๆเนี่ยครับ คนที่เขา เก่งกับตัวเองครับ วิธีการก็ดีกว่าตัวเองคิดอีกต่างหากด้วยซ้ำไปครับ มาเห็น การกระทำเหล่านี้แล้วเขารับไม่ได้ครับ ไม่ใช่เขาไม่เลี้ยงนะครับเขาพยายามที่จะเลี้ยงครับ แต่เลี้ยงไปก็เสียข้าวสุกครับ เลี้ยงไปก็เสียข้าวสาร เลี้ยงไปก็ไม่รู้มันจะแหวงกัดเมื่อไหร่ครับ ก็ไปรวมกลุ่มกันครับ นะ เขาเรียกว่า นะ คนจังไรเนี่ยก็รวมกันขี้หมูไหลประมาณนี้นะฮะ <laughs> นะ ตอนนี้กำลังไหลรวมกันอยู่ครับ ไม่เป็นปุ๋ยนะครับตอนนี้มีเหม็นอย่างเดียวนะครับถ้าปุ๋ยมันก็จะมีประโยชน์ต่อ พืชหน่อยนะ แต่ตอนนี้ครับพืชก็ไม่กินครับ คนก็ไม่เอา มันถึงได้ออกในรูปแบบลักษณะอย่างนี้ครับ ประชาชนเขาก็เห็นท่าแท้แล้ว ทำอะไรไม่ได้ครับ พยายามเวลาเขาจะทำอะไรก็ขัดขวางไปหมดครับอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีครับ ผมแปลกใจครับ สมัยอยู่บนเวทีว่าโอ้ยเราจะ สู้กันเราจะต่อสู้กับเผด็จการ หาทุกวิธีทางทำทุกวิธีทางจะสู้กับมันกับเรื่องเผด็จการครับ พอเขาจะแก้พระราชบัญญัติ กลาโหมเท่านั้นนะครับออกมาโอ้ยน่ากล้าแตะหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าทำนิดทำหน่อยก็ได้ทำครับ ไม่ทำซะเลย มันก็ด่า ทำมันก็ว่า ตกลงไม่รู้มันจะเอายังไงครับ แต่ก็มองเห็นอย่างเดียวว่า โอ้ แต่ก่อนมึงได้ประโยชน์เขาทำอะไรเห็นดีเห็นงามไปหมดครับ แต่พอไม่ได้ประโยชน์เท่านั้นแหละ มึงเห็นบอกว่าเขาเดินไปไหนครับเขาหายใจก็ผิดครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เขาทำอะไรก็มีเรื่องทุกเรื่องครับ เก็บทุกอย่างมาพูดมาวิจารณ์ นี่แหละฮะนิสัยพวกนี้ครับ เขาเรียกว่าเลี้ยงไม่เชื่องครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ สำหรับคนพันนี้ครับ ไม่ต้องไป เขาเรียกว่า อีนังขังขอบกับมันนะ ปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวมันก็จะตายของมันเองครับ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ